แล้วไม่ใส่ไม้แล้ว
เอาใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก เอออย่าบังหน้าตา
กางเกงกระด้านนี้ตายแล้วนี่
แล้วทำไมไม่ซื้อใหม่อ่ะ ผมหารายได้เพิ่มให้ครอบครัว
ผมหารายได้เพิ่มให้ครอบครัว
โดยการรับจ้างแทงปาล์มน้ำมัน
โดยการรับจ้างแทงปาล์มน้ำมัน
ผมจะได้รายได้วันหนึ่ง
ผมจะได้รายได้วันหนึ่ง
ประมาณ
ประมาณ
300 ถึง 500 บาทต่อวัน
300 ถึง 500 บาทต่อวัน
โดยผมได้นำเงินส่วนนี้
โดยผมได้นำเงินส่วนนี้
ไปให้ครอบครัวไว้ใช้จ่ายครับ
ไปให้ครอบครัวใช้จ่ายครับ
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ ผมนายยุทธศักดิ์ทวีสุขครับ ผมรู้จักกับน้องโฟมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับ แต่ตอนนี้เขาเรียนจนถึงม.2 ครับ แล้วก็ได้มาทำงานตัดปาล์มกับผมได้หลายเดือนแล้วครับ เด็กขยันครับ ทำงานดี ไม่ขี้คร้านใช้อะไรทำหมดครับ
เขาได้รายได้วันประมาณเท่าไหร่คะที่มาช่วยตัดปาล์ม
อย่างได้มากที่สุดก็วัน600ครับ อย่างที่ไม่ได้เท่าไหร่ก็วัน200 300แล้วแต่ปาล์มครับ แล้วแต่ว่าคนเยอะคนน้อยหารเท่ากันหมดครับ บางทีก็ให้ค่าเหนื่อยพิเศษเพราะเด็กขยันครับ
เรารู้ไหมคะว่าเขาเอาเงินไปไหน
เขาเอาไปจุนเจือครอบครัวเขาครับ บางทีก็กินขนมมั่ง บางทีก็เที่ยวเขามั่งครับ
แล้วก็เอาไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่ต้องพูดว่าเอาไปโรงเรียน พูดเลยว่าเขาเอาไปใช้เอาไปโรงเรียนด้วย
เขาเอาไปโรงเรียนด้วยครับ
แล้วก็พี่คิดว่าน้องโฟเหมาะที่จะเป็นแบบอย่างให้เด็กคนอื่นไหมคะ
ครับผมอยากให้เขาได้เป็นแบบอย่างที่ดีครับ เพราะเขาคนขยันครับ
เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่พูดตามถูกนะ เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นครับ
เหมาะสมจะเป็นผู้นำให้คนอื่นครับ
อะไรแกน้องโฟเป็นเด็กขยัน
น้องโฟเป็นเด็กขยัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่สวัสดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ฉันชื่อนางสาวตุนิสาดิฉันชื่อนางสาวตุนิสาจันทุกปี
เอานี่เหลือนไปทางนี้ เหลือนเลยไอ้มันบังหน้า
อ๋อ
รู้จักกับโฟมากี่ปีคะ
รู้จักกับโกมาตั้งแต่แรกเกิดนั่นเลยค่ะ ก็ตอนอยู่คนละหมู่บ้านกัน แต่ว่าเป็นเด็กในบ้านเป็นหลานลูกหลาน
แล้วโฟเป็นคนยังไงคะที่พี่รู้จัก
ก็กูเป็นคนร่าเริงขยัน รู้จักช่วยทำมาหากินพ่อแม่ ขยันงาน
แล้วน้องมาช่วยตัดปาล์ม นานหรือยังคะ
ก็มาช่วงปิดเทอมมันค่ะ
แล้วก็มีรายได้น้อง
ก็ประมาณ มีรายได้วันละ400-500เป็นบางวัน วันก็300แต่ก็เป็นคนขยันก็ไม่ค่อยหยุดการทำงาน
ก็มาช่วย
ก็จะมาทุกวันถ้าไม่ติดภารกิจอะไร
แล้วน้องได้เงินไปเอาไปไหนพี่รู้ไหมคะ
ก็เห็นก็บอกว่าเอาไปให้แม่ซื้อกับข้าวด้วยอะไรด้วย สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุนิสาจันทุกศรี
รู้จักกับโก
อ๋อรู้จักกับโกมาตั้งแต่โกตอนแรกเกิด เขาเป็นคนขยันชอบช่วยทำมาหากินช่วยพ่อแม่ ก็ไม่เกเร
เขามาช่วยพี่ทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แล้วก็มาช่วยทำงานตั้งแต่ตัดปาล์มตั้งแต่โรงเรียนปิดเทอม ได้ก็ประมาณเดือนกว่าๆรายได้วันละ400-500บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้ ไม่เยอะมันอยู่ที่ปาล์ม
แล้วก็น้องโฟนี่มาตัดปาล์มตั้งแต่อายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ก็ช่วงโรงเรียนปิดเทอมค่ะ
ตั้งแต่ ปีนี้ใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ช่วยทำ
ปิดเทอมนี่ค่ะ
ถูกไหม
ปิดเทอมก็ประมาณเดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่าคือมาช่วยแต่ก่อนหน้านี้คือปีที่แล้วไม่ได้มาช่วย
ค่ะ แต่ก่อนก็ช่วยทำนาพ่อแม่
อ๋อแล้วก็ปีนี้ก็คือมาทำสวนปาล์ม
ค่ะตอนนี้นาติดก็มาช่วยตัดปาล์ม
อ๋อแล้วก็ เวลาใช้งานเขารู้สึกว่าเขาทำงานได้ดีไหมคะที่พี่
ก็ทำได้ค่ะ ทำดี แต่ให้ทำเหมือนกับคนใหญ่มันก็ไม่ได้ มันก็ตามภาษาเด็กนะ ค่ะ
แล้วเขามีความกตัญญูไหมในความคิดพี่
ค่ะก็มีความกตัญญูก็เป็นคนเรียบร้อยไม่ขี้ปากไม่เรื่องมากใจอะไรทำทั้งนั้น
แล้วก็คิดว่าน้องโฟเนี่ยเหมาะที่จะเป็น สมาชิกยุวเกษตรกรดีเด่นไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่
ก็เขาขยัน
ต้องบอกว่าพี่ต้องพูดนะพูดตามสูตรนะเดี๋ยวพี่บอกว่าน้องโฟนี่เหมาะจะเป็นแบบอย่างที่ดี
ไม่ใช่ไหม
พูดเลย
อ๋อน้องโกเป็นเหมาะที่สำหรับเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ
เป็นแบบอย่างให้ นักเรียนคนอื่นๆได้
เป็นแบบอย่างให้นักเรียนคนอื่นๆได้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนะ อะไรนะ น้องโฟนี่พี่เดี๋ยวพี่พูดตามถูกนะ น้องโฟนี่เหมาะที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างให้คนอื่นได้และนะพี่ และ สา
ยาวเลย
เดี๋ยวนะ และอะไรเดี๋ยว และดิฉันหวังว่า พูด
ผมไม่จำไม่ได้ <laughs> และดิฉันหวังว่า
และดิฉันหวังว่า น้องโฟจะได้รับพิจารณาคัดเลือก
น้ องโกจะได้รับพิจารณาคัดเลือก
ให้เป็นยุวเกษตรกรดีเด่น
ให้เป็นยุวเกษตรกรดีเด่นได้ค่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงนะ อ้าว แต่ละวันน้องโฟช่วยอะไรมั่ง
ช่วยหลายที่ ทำแบ่งเป้นี่
เอาเดี๋ยว เอาไหม เอาไหม เอาใหม่ โทษที แต่ละวันนี้น้องโฟช่วยอะไรบ้างคะคุณพ่อ
ทำทุกอย่าง
อะไรบ้างคะ
บางที่ปลูกผัก ไถนา หว่านปุ๋ย ก็ทำ มันทำเป็นนะ หว่านปุ๋ย ฉีดยาจ้าง ก็มีในตัง
ได้เงินเยอะไหมคะ
ถังละ 70 บาท
แล้วน้องช่วยได้เอาเงินมาช่วยที่บ้านไหม
ให้แม่เขา
อ๋อ
ผมว่าบางทีได้มา 200 ก็ให้แม่ 100 หนึ่ง เขาไว้ 100 หนึ่ง
100 หนึ่งนี่เขาเอาไปทำอะไรอะคะ
ก็ไม่รู้ เติมโทรศัพท์ <laughs> เล่นเกม
ไม่ใช่ พ่อต้องบอกว่า เขาเอาไปต่อยอดปลูกผักต่อเพื่อสร้างรายได้ อย่าไปบอกว่าเล่นเกม เอาใหม่ เอาพ่อพูดใหม่ เอา 100 หนึ่งเอาไปทำอะไรคะ
ก็ไปต่อยอดปลูกผัก ซื้อเมล็ดผัก
แล้วก็
ซื้อเมล็ดผักเอามา
เก็บเงินไว้ไปโรงเรียน
เก็บเงินไปโรงเรียน
เขาเป็นเด็กดีไหมคะ
เด็กดี มันก็พูดไม่ดื้อ สอนให้
ภาคภูมิใจไหม
ผมชอบ ตีเขา เขาลูกฟัง ชอบตีเขา
ชอบตี
เมียนก็ดื้อ ทำ
เมื่อกี้บอกกันว่าไม่ดื้อ ตอนนี้ดื้อ พ่อบอกว่า พ่อต้องพูดว่าอะไรนะ พ่อต้องบอกว่า
พูดตรงๆ เนี่ย
ภาคภูมิใจในตัวเขาไหมคะ
ครับ
พ่อต้องพูด ครับ ทำตามที่สุพูดไปเสร็จ อันพ่อพูดว่าภาคภูมิใจในตัวน้องโฟมากครับ
อ๋อ ภาคภูมิใจในตัวน้องโฟมากครับ เลย พูดไม่เป็น